ลาดตระเวนคืนเงียบ กลางดึกคืนหนึ่ง เดือนมืด ฟ้ามีแต่เมฆครึ้ม ลมหนาวพัดผ่านยอดไม้ในป่าแนวชายแดนเงียบสงัด รถกระบะของหน่วยตำรวจตระเวนชายแดน ค่อยๆ เคลื่อนตัวช้าๆ ไปตามเส้นทางดินแดงเล็กๆ ที่สองข้างทางเป็นป่าทึบ สิบโทชาติกับพลก้อง ได้รับคำสั่งให้ออกลาดตระเวนตรวจความเรียบร้อย หลังจากมีข่าวลือว่าพบกลุ่มคนแปลกหน้าเคลื่อนไหวอยู่ใกล้แนวเขตแดน ทั้งคู่ไม่เคยออกลาดตระเวนในเส้นนี้มาก่อน โดยเฉพาะในเวลากลางคืนที่ทุกอย่างรอบตัว เหมือนจะกลืนพวกเขาไปกับความมืด เสียงวิทยุสื่อสารขาดขาดหายหาย มีแต่เสียงซ่าๆจนฟังไม่ได้ความ สิบโทชาติจึงตัดสินใจหยุดรถที่จุดสูงสุดของเนินเขา เพื่อพยายามส่งสัญญาณกลับฐาน แต่ทันทีที่เครื่องดับ ความเงียบก็เข้าครอบงำ เหลือเพียงเสียงลมกับเสียงกรอบแกรบจากป่ามืดรอบตัว พี่ชาติได้ยินเสียงอะไรไหมครับ พลก้องถามเสียงสั่น ขณะที่มือกำปืนแน่น ชาติหันไปตั้งใจฟัง เสียงนั้นเบาแต่ชัด มันคล้ายเสียงคนเดินลากเท้าไปมาบนใบไม้แห้ง แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกก็คือ มันไม่ได้มาจากทิศเดียว มันดังรอบทิศ เปิดไฟฉาย ระวังตัว ชาติสั่ง ทั้งคู่ลงจากรถ เปิดไฟฉายส่องไปมา แสงไฟกระทบกับเงาต้นไม้โยกไหวตามลม แต่แล้วก้องก็สะดุ้งเฮือก ในแสงสลัว เขาเห็นร่างคนยืนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ รูปร่างสูง ผอม ใบหน้าซีดขาว แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือดวงตาโพลงเบิกกว้างไร้แวว พี่ มีคนอยู่ตรงนั้น ก้องร้อง ชาติรีบหันไฟฉายไปจุดนั้น แต่ร่างนั้นหายไปแล้ว มีเพียงต้นไม้เก่าแก่กับเงาของมันที่พาดลงบนพื้น อย่าตกใจไปเองก้อง เดี๋ยวพี่ดูรอบๆก่อน พวกเขาสองคนค่อยๆ กวาดไฟฉายไปรอบตัว แต่ยิ่งส่องก็ยิ่งเหมือนมีร่างเงาคนปรากฏอยู่ไกลๆตลอดเวลา และทุกครั้งที่ไฟฉายส่องไปตรงนั้น มันจะหายไป เหลือแต่ความว่างเปล่า ชาติเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ลางสังหรณ์บางอย่างบอกให้เขารีบกลับรถแล้วออกจากที่นี่ แต่ทันใดนั้นเอง รถกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง กลับค่อยๆไหลถอยหลังเอง ทั้งๆที่เขาดึงเบรกมือไว้แน่น เสียงโครมดังสนั่น รถตกลงไปในร่องน้ำข้างทาง พังยับเยิน ทั้งคู่ยืนอึ้ง รู้แล้วว่าคืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา พี่ ที่นี่มันมีอะไร ใช่ผีใช่ไหมพี่ ก้องเสียงสั่น น้ำตาคลอ ชาติไม่ตอบ เขาแค่จับบ่าก้องแน่นแล้วบอก เดินไปข้างหน้า เราต้องหาทางออกจากป่านี้ให้ได้ก่อนฟ้าสาง ทั้งคู่เดินฝ่าความมืดไปตามเส้นทางเท้าที่แทบจะมองไม่เห็น ลมพัดเย็นเยือกขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นเหม็นสาบประหลาดลอยมากับลม เสียงฝีเท้าลากช้าๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น ทันใดนั้นเอง พลก้องก็ร้องลั่น พี่ ข้างหลัง ชาติหันไปทันที ไฟฉายในมือส่องไปเห็นร่างของชายคนหนึ่งในเครื่องแบบตำรวจเก่า ซีดเซียว เสื้อขาดรุ่งริ่ง เลือดแห้งกรังเต็มอก ใบหน้าของเขาเละจนแทบไม่เป็นรูป มีแต่ดวงตากลวงโบ กับรอยยิ้มสะแยะหน้าสยดสยอง ชาติรีบยิงปืนขึ้นฟ้าหวังให้เสียงปืนไล่สิ่งนั้น แต่ร่างนั้นไม่หายไป มันกลับค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้ขึ้น จนชาติรู้สึกถึงความเย็นชืดเหมือนลมหายใจมรณะ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู หนีไม่ได้หรอก ที่นี่คือที่ของพวกเรา ชาติคว้ากล้องแล้ววิ่งสุดแรง แต่ยิ่งวิ่ง พวกเขากลับรู้สึกเหมือนวิ่งบนอยู่ที่เดิม ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็เจอแต่ต้นไม้ต้นเดิม รอยเดิม และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ร่างของตำรวจตายแล้วเมื่อครู่ ตอนนี้มีมากกว่าเดิม พวกมันค่อยๆล้อมวงเข้ามา รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแหบพร่า พวกเขาจนมุม ชาติยกปืนขึ้นหมายจะยิงตัวเองหนีความสยอง แต่ทันใดนั้นเอง เสียงประกาศจากวิทยุสื่อสารก็ดังขึ้น ชาติ ก้อง ตื่นเดี๋ยวนี้ พวกนายยังอยู่ในค่าย หยุดละเมอได้แล้ว ภาพทุกอย่างรอบตัวสลายหายไป เหลือเพียงเต็นท์ในค่ายที่พวกเขานอนอยู่กลางป่า เพื่อนๆในค่ายวิ่งมาล้อมทั้งชาติและก้อง นอนเหงื่อท่วมตัว หอบหายใจแรง เหมือนเพิ่งผ่านความสยองมา ผู้บังคับกองเดินเข้ามาแล้วพูดเบาๆ เมื่อคืนน่ะพวกแกละเมอไปจนเกือบวิ่งนอกค่าย ที่นี่น่ะเคยเป็นค่ายเก่าที่ตำรวจตระเวนชายแดนชุดก่อน ถูกซุ่มโจมตีทั้งกองร้อยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ไม่มีใครรอด ชาติกับก้องมองหน้ากัน ขนลุกซู่เมื่อจำได้ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นในฝัน คือใบหน้าเดียวกับในภาพถ่ายเก่าที่ติดอยู่ในกองบังคับการ